ขอเริ่มที่ลัคนาราศีมิถุนก่อน เพราะว่าดาวพุธย้ายเข้ามิถุนเป็นเกษตรไง เออ ให้เกียรติลัคนาราศีมิถุนหน่อยนะฮะ มีใครลัคนาราศีมิถุนบ้าง นาวามาแล้วนะคะ บอกว่าอาจารย์หมิงสุดหล่อและใจดีมากๆเลยค่ะยาดมอันเล็กไปหน่อยนะคะ หนูว่า อันนี้พูดประชดเนี่ยรู้ อืม นาวาเนี่ยพูดอะไรประชดตลอดอะนะฮะ นะฮะ อ่าโอเคนะคะ ลัคนาราศีมิถุนมีใครมิถุนบ้าง คุณแหม่มถามิถุนนะฮะ อ้าวมีใครมิถุนบ้าง มีคุณแหม่มถาคนเดียวเหรอ อ๋อคุณนิตยาผ้าม่านและงานสแตนเลสก็ลัคนาราศีมิถุนนะ ลัคนาราศีหาจากวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดนะครับ นะวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดนะอ้าวมิถุนมาเพียบเลยนะฮะคุณกุ๊กกิ๊กก็มิถุน คุณนัทวรัญญาก็มิถุนนะฮะ คุณ คุณหมอบ้านก็มิถุนนะฮะ นะฮะ เอออะไรเนี่ยคุณว่าว คุณว่าวชื่ออื่นไม่มีตั้งเหรอวะฮะ ชื่อว่าวจริงๆเหรอหรือเขาชื่อว้าววะแล้วเราไปอ่านเป็นว่าว ไอ้หอเอ้ยเขาอาจจะชื่อว้าวก็ได้นะแล้วเราเขาไปอ่านเป็นว่าวแล้วก็ว่าคนเลยว่าแม่งชื่อว่าวเออ เออเว้ยเฮ้ยแค่ชื่อก็มึนแล้วแม่ง นะฮะ อืม ชื่อว้าวเหรอหรือว่าอุทานว่าว้าวหรือชื่อว่าว ไม่สนใจแล้วชื่ออะไรก็เอาเหอะนะดาวพุธย้ายแล้วกันสรุป นะฮะดาวพุธย้ายนะครับส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศี มิถุนนะฮะเจ้าบ้านเลยนะดาวพุธย้ายเนี่ยเข้าเกษตราธิบดีด้วยพฤหัสเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ด้วยเป็นองค์เกณฑ์ด้วยเอาวะ นะนะดาวพุธย้ายส่งผลอย่างไร สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน จะมีข้อดีข้อเด่นนะฮะอย่างมากเลยก็คือว่า คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน นะมิถุนนะข่าวดีในเรื่องของงาน ตัดสินใจอะไรในเรื่องของงานล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ถูกต้องทั้งสิ้น นะฮะเป็นเรื่องที่ถูกต้องทั้งสิ้น แล้วก็จะเป็นช่วงช่วงจังหวะที่ชะตาจะมีความก้าวหน้า มีใครลัคนาราศีมิถุนจะไปสอบหรือจะไปแข่งขันอะไร นะครับสอบหรือแข่งขันอะไรใดๆจะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งนะคะ นะ ลัคนาราศีมิถุนน่ะ นะครับเนี่ยคือข้อดีเลยของชาวลัคนาราศีมิถุนเลย นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพุธที่ขยับย้ายตรงนี้ไปร่วมอยู่กับดาวพฤหัสด้วย นะ นอกจากได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้วยังได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ภารตะฮินดู นะครับเขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยกนะครับเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงของทางโหราศาสตร์นะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะมีความสำเร็จและโชคดีนานับประการสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ฉะนั้นดาวพุธขยับย้ายตรงเนี้ยขอให้คุณสบายใจได้ว่าจะส่งผลดี นะครับส่งผลดีมากกว่าเสียแน่นอน นะครับข้อเสียแทบจะไม่มีหรอกนะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีมิถุนล่ะ งานอาจจะทำแบบเร่งๆรีบๆบ้างแต่ก็ให้ความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับงานอาจจะมีทำแบบเร่งๆรีบๆบ้าง แต่ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีดาวพุธจะย้ายในวันที่สามมิถุนายนเวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาที นะอืม นะครับนะฮะอะไรเนี่ยสินแสสุดหล่อของโน้ต อ๋อคุณมาเฟียเดดล็อกอ๋อเขาเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ว่าใครนะคุณโน้ตสวัสดีค่ะ คุณโน้ตสวัสดีนะคะ นะครับนี่แหละครับ อย่าชมว่าหล่อตอนไลฟ์ดิโอ้เนี่ยมันสมาธิมันหายเนี่ยชมว่าหล่อตอนไลฟ์เนี่ยแล้วมันเป็นแบบเนี้ย เออเนี่ยนะฮะนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะ นะครับนะฮะ นะครับ แล้วก็แล้วก็นะครับ จะเป็นช่วงที่ชะตามีความสำเร็จก้าวหน้าในเรื่องการเงินการทองด้วย อีกไม่กี่วันตรงนี้นะครับดาวพุธจะย้ายแล้วในวันที่สามมิถุนามิถุนายนตรงเนี้ยดาวตรีเทพย้ายไปแล้วก่อนหน้านี้ นะฮะใครก็พิมพ์มาว่าเนี่ยดาวเสาร์ดาวเสาร์เสาร์ย้ายไปแล้วตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาแล้วเออ นะดาวเสาร์เหรอแล้วผ่อนกี่งวดอ่ะ สี่แปดงวดหรือหกสิบงวด พิมพ์อยู่นั่นแหละดาวเสาร์ดาวเสาร์เออดาวพุธเขาคุยถึงดาวพุธอยู่ อืมนะฮะนั่นแหละ นะส่งผลดีนานับประการแต่ชาวมิถุนเนี่ยมันจะมีเรื่องน้อยๆนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว นะฮะจุกจิกบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นสาระอะไรหรอกส่วนใหญ่แล้วดวงไปในทางที่ดี นะครับส่วนใหญ่แล้วดวงไปทางที่ดีดวงไปทางที่ก้าวหน้านะครับ นะครับเนี่ยโดยภาพโดยรวมเลยยิ่งช่วงนี้ไปทำบุญสุนทานนะเนี่ยพุธจะไปร่วมพฤหัสเนี่ยยิ่งไปทำบุญไปทำทานนะคุณเอ้ยดวงยิ่งดีก้าวหน้าอย่างมากเลยชาวลัคนาราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนนี่มันติดติดขัดขัดมาหลายพอสมควรแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่หลักเดือนนะเป็นปีๆอืม เนี่ยเพิ่งจะเริ่มขยับดีขึ้นนี่แหละ นะครับในภาพโดยรวมเนี่ยลัคนาราศีมิถุนแล้วก็จะส่งผลดี ทำให้ชะตามีความก้าวหน้ามีความสำเร็จดีมากด้วยนะลัคนาราศีมิถุนนะ นะครับนี่แหละนี่แหละคือลัคนาราศีมิถุนล่ะ นะครับถือว่า ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เริ่มสตาร์ทเลยก็ได้ของชาวลัคนาราศีมิถุน ใช้คำว่าเริ่มสตาร์ทเลยก็ไม่ผิดนักของชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับเป็นความก้าวหน้าเป็นความเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับ เป็นความปิติอ่ะคือคนเราพอดวงมันขยับดีขึ้นทำอะไรคล่องตัวขึ้นมันก็ปิตินะยินดีถูกไหม เออเนี่ยแหละชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะได้รับสิ่งนี้แน่ๆนะดาวพุธขยับตรงนี้ไม่ต้องห่วงหรอก นะ นะครับนะนี่คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยของชาวลัคนาราศีมิถุนเลย ดวงจะมีความสำเร็จก้าวหน้าเนี่ยดาวพุธย้ายเนี่ย นะครับหลังจากที่มันฝืดๆตึงๆเอ๊ะหาดาวตีเทพก็ย้ายแล้วไอ้นู่นก็ย้ายทำไมกูยังตึงๆอยู่วะยังไม่ค่อย success เลยนี่แหละพุธย้ายตรงนี้แหละ happy แน่ๆนะฮะเดี๋ยวพอกลางๆเดือนมิยอเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์ย้ายอีกดวงมาทับลักเป็นองค์เกณฑ์ด้วยเป็นราชาโชคด้วยมิถุนจะยิ่งเฮงเข้าไปใหญ่เลยบอกให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนแค่นี้แหละนะฮะเดี๋ยวไว้รายละเอียดไว้ไลฟ์กันอีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับกับดาวพุธที่ย้ายตรงนี้นะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันกันไปด้วยนะครับนะกดแบ่งปันกันไปด้วยนะครับกดกระดิ่งกด subscribe อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็แบ่งกันไปด้วยนะผมก็แบ่งปันให้ท่านแล้วท่านก็แบ่งปันให้กับคนอื่นไปด้วยนะครับ จะได้เข้ามาสนุกร่วมกันนะครับนะ ถัดจากลัคนาราศีมิถุน นะครับคุณเข้าใจว่ามันคงต้องเป็นต่อด้วยกรกฎใช่ไหม ใช่ไหมเพราะมิถุนแล้วเป็นต่อเข้ากรกฎใช่ไหม นะฮะแต่ผมอะเที่ยวเนี้ยผมจะเวียนถอย นะฮะ เออนะฮะจากมิถุนแล้วแม่ทำอย่างนี้จะถูกใครบ่นไหมเนี่ย <laughs> เออนะฮะจากมิถุนแล้ว อ่ะเอาเหอะนะไม่เป็นไรหรอกไปกรกฎก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวกรกฎเขาจะน้อยใจว่าหานานๆกรกฎจะมาก่อนสักทีนึงจะถอยหลังอีกแล้วหรือเอายังไงดี โอ้ยอ่าฮะฮะฮะ เอาไงดีนะ เดี๋ยวเจ้ากรกฎเขาก็จะน้อยใจหรือเปล่าว่าอืม ถัดจากลัคนาราศีมิถุน นะครับก็ไปที่ <laughs> ไปที่ลัคนาราศี พฤษภดีกว่าเอาถอยหลังบ้างนะฮะ นะถอยหลังบ้างนะครับเออนะพฤษภบ้างนะอ่าพฤษภบ้าง มิถุนแล้วถอยหลังไปที่พฤษภมีใครลัคนาราศีพฤษภบ้าง มีใครลัคนาราศีพฤษภบ้างครับฮะดาวพุธจะย้ายเนี่ยส่งผลอย่างไรกับลัคนาราศีของคุณอ้าวใครลัคนาราศีพฤษภ นะใครลัคนาราศีพฤษภบ้าง คุณปิ่นร้องอ้าวนะฮะ นะอ้าวเฮ้ย อะไรอย่างนี้ป่ะหรืออะไรฮะนะฮะอ้าวมีใครพฤษภบ้างครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาที่ดาวพุธจะย้ายอีกไม่กี่วันตรงนี้ เป็นการย้ายเข้าเกษตราธิบดี นะครับ แล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพุธย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน ดาวอาทิตย์ยังคงทับลัคนาราศีพฤษภอยู่ดาวพุธจะย้ายในวันที่สามมิถุนายนสอง ห้าหกแปดเวลาประมาณเที่ยงคืนสามสิบห้านาที แต่รอบวงโคจรของดาวพุธเป็นดาวที่เดินเร็วนะครับมันไม่ได้อยู่ลัคนาราศีไหนนานหรอกไม่เหมือนพวกดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัส แต่ดาวพุธก็มีความหมายอย่างมากเหตุผลเพราะดาวพุธเป็นเจ้าแห่งการสื่อสารนะครับ นะ ลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนแล้วก็ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินสิ่งที่ดีที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดที่ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินนั้น นะฮะนะฮะ คุณจะได้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง จะมีข่าวดีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง และมีข่าวดีเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำและจะมีความสำเร็จอย่างมาก นะ มีข่าวดีในเรื่องเงินเรื่องทองได้เงินง่ายๆและจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่า ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ จะเกิดความสำเร็จ นะครับเกิดความสำเร็จ ขึ้น แล้วก็หยิบจับอะไรสิ่งใดมักจะมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา นะครับมีคนให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา นี่คือชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับดูแล้วยังไงก็ตาม จะมีความสำเร็จตามที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟังเลย นะ นี่แหละคือชาวลัคนาราศี พฤษภ ถือว่าเป็นข้อดีข้อเด่นเลยผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน การงานจะมีความ สำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก นะครับเป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นที่ดี นะ อีกอย่างหนึ่งพุธย้ายเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ไปทับ กับลัคนาราเอ่อไปทับกับพฤหัส นะครับแต่อาทิตย์ทับลัคคุณอยู่ คุณจะต้องเดินทางบ่อย นะชาวลัคนาราศีพฤษภ หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ยากมากจะต้องเดินทางบ่อย นะครับนะครับในขณะที่พุธมาทับลัคนาราศีตรงนี้เป็นเกษตราธิบดี ตรงนี้นะครับนะครับ แล้วถามว่ามีมีฟังแต่ข้อดีแล้วมีข้อไม่ดีบ้างไหมของชาวลัคนาราศีพฤษภ ถ้าอ่านจากดาวพุธด้วยและดาวอาทิตย์ ที่มาสัมพันธ์กันอยู่ นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเรื่องทุกข์ใจ ไม่สบายใจ นะครับเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันมาจากเรือนพันธุแล้วมันก็ไปทับลักษณ์อยู่แล้วก็โยกกับดาวเสาร์ จะทุกข์ใจไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุภายในบ้าน นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะนะครับหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยสบาย มีความเป็นไปได้นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับของดวงดาวเราฟังในเรื่องที่ดีมาแล้ว อะไรที่มันไม่ดีซินแสหมิงก็จำเป็นต้องบอกให้คุณได้ฟังได้เข้าใจด้วย แต่ในด้านดีก็จะดีจริงๆนะมีความสำเร็จเลยเอาเป็นว่าช่วงเนี้ย ที่ดาวพุธจะย้ายเนี่ยได้เริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยรับรองว่าเป็นความสำเร็จที่คุณพึงพอใจแน่นอน <coughs> นะ นะครับ นะครับ และชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ที่ดาวพุธจะมาทับลักวันที่สามมิถุนาเนี่ย เจรจาอะไรกับใครในเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยสำเร็จง่ายเหลือเกิน สำเร็จง่ายง่ายจากที่เคยคุยยากๆเนี่ยสำเร็จง่ายเลย นะฮะสำเร็จง่ายเลย นะดาวมันขยับดีอ่ะนะเมื่อดาวมันขยับดีก็ ก็ถือว่าดีดีมากนะครับอืมนะฮะนะ อ้าวก่อนที่จะไปลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมษทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นิดนึงสวัสดีคุณกิติวรานะคะ ซันสรวนนะฮะคุณยุ้มยุ้มยิ้มเหรอ แล้วฮะหรือยุ้มยิ้มไม่รู้เนี่ยอืม นะฮะ สวัสดีคุณอั้นอั้น อันอันเหรอฮะอินซูลินต่ำเฮ้ยอินซูลินต่ำก็ดีสิดีกว่าเป็นดีเปล่าดีกว่าอินซูลินสูงหรือว่าดื้ออินซูลินหรือเปล่า ดื้ออินซูลินทำไม ดื้ออินซูลินก็เบาหวานไงเล่าเออดื้อกับใครก็ดื้อได้อย่าไปดื้อกับอินซูลินนะ รู้ไหม ถ้าดื้อกับอินซูลินปุ๊บแม่งเบาหวาน <laughs> เอาพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่นอันนี้ไม่ได้พูดเอาฮาจริงๆ ดื้อกับใครก็ดื้อได้อย่าไปอย่าไปดื้อกับอินซูลินนะเว้ยดื้อกับอินซูลินเมื่อไหร่ปุ๊บแม่งเบาหวานไอ้หอกเออ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะอืมยาดมยาดมให้เป็นเกียรติกับคุณอินซูลินต่ำหน่อยอันอันเนี่ย นะคะ อืมขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ อ้าว ลัคนาราศีต่อไปถัดจากลัคนาราศีพฤษภก็
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล